หมัดไม่ต่อยเลย
ใส่ไม่ได้อาจารย์มันจากจากจังหวะเราอะ
ฮะ อาจารย์บอกแล้วไง บอกให้โยก สร้างจังหวะเข้าไป แกไปยืนเฉยๆมันต่อยไม่ได้อย่ายัง
ยกสี่ขย่มตีตั้งหลายลูกอาจารย์
โยมตีไม่มา ราคามแค่กลับมาเสมอเรา
โอ้ยยกสี่ดูเราแข็งแรงเลยนะ
เป็นไงบ้างครับยอดกล้า
โอ้เสียดายครับ
เสียดาย
อยากให้ตังค์ตั้งอาชีพเลยครับ
คิดว่าจังหวะจังหวะปลายยกสี่จังหวะที่เราโดนจังหวะนั้นนี่ทำให้แพ้วันนี้เลยไหมจังหวะนั้นเลยไหม
สุดท้ายแหละ ลูกสุดท้ายแหละ
ลูกน่าจะเป็นลูกลูกจากมั้งครับ
เกี่ยว นั่นแหละ
อืมช่วงปลายยกสี่ใช่ไหม
แต่ยกสี่เราก็ขย่มตีเยอะอยู่ครับเราดูได้ลูกแข็งแรงเลยครับ ยกสี่
อืมโอ้วันนี้สู้กันแบบสุดมันจริง
ผมว่ายกสี่ราคาแค่เสมอเองครับ
ๆ อืม
มี rematch ไหมคิดว่าควรจะ rematch ไหม
อยากอยากมี rematch ครับ
เหรอก็คือถ้าเกิดเราเราคิดว่าเราแพ้ก็คือลูกจาก อย่างเดียว
น่าน่าเป็นลูกจากลูกจังหวะจากครับ
อ๋อจังหวะจากเหรออืม
เราเดินทุกยกนะครับ
อืมเป็นไง พอใจไหมไฟต์นี้
ก็ ผมก็พอใจฟอร์มตัวเองอยู่ครับ
อืม
ถึงแม้
แต่มันก็ยังยังไม่ดีพอครับ
อืม
ครับ
จุดไหนที่ไม่ดีพอครับน้องชาย
เป็นลูกจังหวะสองนะครับ เราหลุดหลุดหลุด เราหลุดเลยครับ แล้วแพ้ก็ไปปรับปรุงกันใหม่ครับแล้วก็เสียเสียดายครับ
อยากขอโทษใครบ้างครับ
ขอโทษเซนเอาขอโทษ FC เซียนมวยทุกคนเลยครับที่อุตส่าห์มีอัดฉีดให้ครับ แต่ก็เอามาไม่ได้ครับ
อาชีพทั้งหมดเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย
เออเท่าไหร่
โอ้โอ้รับรับก็เกือบแสนได้ครับ
โอ้โห
อืม
เสียดายเนอะ
เสียดายครับ
โอเคครับ
มันไปแล้วเอาใหม่เอาใหม่
เป็นกำลังใจครับอ่ะพี่หนุ่มเป็นไงครับ น้องวันนี้
แพ้เก่า
เออ
แพ้เก่าเขา
ในมุมมองพี่นะ
ใช่แพ้เก่าเขาแพ้เหลี่ยม
เออ
แพ้ประสบการณ์อ่ะ แต่วันนี้ก็ต่อยดีนะไม่ใช่ต่อยไม่ต่อยดีนะราคามาฝั่งเราแล้วแต่
อืม
คุมไม่ได้เตะหลุดบ่อย
อืม
แล้วก็บอกมีศอกไว้นี้ไม่มีศอกเลย แพ้เก่าเขานิดนึง ก็เอาใหม่
บทเรียนไฟต์นี้อยากจะให้น้องไปกับปรับปรุงจุดไหนบ้างครับ
ต้องแข็งแรงกว่านี้ต้องแข็งแรงกว่านี้ครับ ต้องแข็งแรงกว่านี้ ต้องแข็งแรงกว่านี้ ออกเป็นเข้าไปใกล้ๆเขาเน้นๆเอาออก ต้องเก่ากว่านี้ต้องแข็งแรงด้วยครับ
สุดท้ายบอก FC แฟนคลับเพชรยินดีมวยไทยก็ยอดกล้าหน่อยครับ
ก็ขอฝากติดตามน้องด้วยนะครับ ไฟต์นี้น้องก็ทำเต็มที่แล้วแหละ แต่ก็แพ้ประสบการณ์แพ้หลาย ๆ อย่าง ก็ไฟต์หน้าจะปรับปรุงครับ
โอเคครับผมพี่หนุ่มพี่มวยไทยครับผู้จัดการ